ข่าวดึกทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ แม่พีทแม่พญาลำเพลิน ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ กินข้าวหม้อเดียวกันกัดกันเพื่อนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแม่พีทแม่พญาลำเพลิน ทุกคนก็คงจะทราบกันดีนะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยเขียนข้อความเนี่ยบอกว่า กินข้าวหม้อเดียวกัน กัดกันเพื่อจะทำอะไรให้นึกถึงภาพลักษณ์ของวง อยากเด่นอยากดัง อยากได้ดังใจ แนะนำให้ไปตั้งวงเองนะคะทำงานเน้นความสามัคคีช่วยเหลือกันถึงไปกันรอดแฮชแท็กฝากไว้ให้คิดนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นข้อความที่แรงนะครับทุกคนแต่ทางด้านพี่พีทแม่พญาลำเพลินเองก็ไม่ได้ระบุนะครับทุกคนว่าเป็นใครนั่นเองนะครับ แน่นอนครับทุกคนการทำงานในองค์กรเนี่ยและยิ่งเป็นองค์กรที่ทำงานกับคนหมู่มากนะครับ ต้องมีความสามัคคีกันเนาะทุกคนถึงจะไปกันรอด และที่สำคัญเลยคือหลายคนที่มาอยู่รวมกันเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ครับ จะให้รักกันทั้งหมด หรือว่าจะให้ไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ยากครับ อยู่ที่ว่าทางทีมบริหารเนี่ยจะประคับประคองยังไงนั่นเองครับกับคนหมู่มากนะครับ ก็ต้องมีความเด็ดขาดพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งกำลังใจแหละครับ ไปให้ทีมงานบริหารนะครับ ทุกคนที่ได้มีการดูแลนะไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำเอง หรือว่าบริษัทไหนๆเองครับทุกคนมีการทะเลาะกันแน่นอนนะครับทุกคนไม่มีวงไหนหรอกที่ไม่เจอปัญหานี้ใช่ไหมครับ หรือไม่มีองค์กรไหนที่จะไม่เจอปัญหานี้ แต่นะทุกคนเมื่อมีปัญหาแล้วหรือว่าทะเลาะกันแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียลก็ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยคำนึงถึงภาพลักษณ์ในองค์กรใช่ไหมครับ เวลาที่มีคนในองค์กรโพสต์ทะเลาะกัน หรือว่าบาดหมางกันครับทุกคน และมีการโพสต์ลงโซเชียลต่างๆ ก็จะอาจจะทำให้คนเนี่ยภายนอกมององค์กรไม่ดีได้นั่นเองครับ ซึ่งแม่พีทก็ฝากไว้ให้คิดนะว่าจะทำอะไรเนี่ยก็นึกถึงภาพลักษณ์ของวงด้วยนั่นเองนะครับ อยากเด่นอยากดังนะครับ หรือว่าอยากจะให้วงดันเนี่ยก็ต้องแม่พีทบอกว่าต้องไปตั้งวงเองเลยแม่พีทบอกว่าอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็ทิ้งท้ายเอาไว้ได้แรงมากๆ การทำงานเน้นความสามัคคีนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันถึงจะไปรอดนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าการทำงานเนาะไม่ว่าจะเป็นในบริษัทไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนถ้าเพื่อนร่วมงานรักใคร่กันแล้วก็ทำงานออกมาอย่างมีความสุขนะครับทุกคนทำงานออกมาด้วยใจรักครับ รักองค์กรด้วยนะครับรักเพื่อนร่วมงานด้วย แน่นอนครับทุกคนผลงานเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนๆครับทุกคนแต่ถามว่ายากไหมยากแหละ ถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะกับการที่แบบว่าทำงานกับคนหมู่มาก อย่างเช่นงานบริษัทเอง หรือแม้กระทั่งในวงการหมอลำเองครับทุกคนยากที่จะให้ทุกๆ คนร้อยๆหรือพันๆคนมารักกันนะครับนะต้องบอกว่าแม่พีทโพสต์ออกมาในครั้งนี้ ก็เป็นประโยชน์กับทุกคนให้กับคนในวงการหมอลำเรียกได้ว่า สะเทือนเลยนะสะเทือนวงการหมอลำเลยนะทุกคนก็เห็นหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะฮะแล้วก็เห็นด้วยกับแม่พีทนะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่วงที่แม่พีทดูแลนะครับทุกคนก็มีหลายๆวงเลยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนการอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากนะฮะแน่นอนนะครับทุกๆวงต้องเจออยู่แล้วกับคนที่ทะเลาะกันไม่ชอบหน้ากันอะไรต่างๆแต่วิธีการจัดการยังไงให้เรามีความสุขทำงานมีความสุขนะครับไม่ชอบคนอื่นแล้วเราก็ไม่สามารถไปเขาเรียกว่าอะไรไปบอกไปได้ไป บอกเขาจริงๆบอกเขาได้แหละว่าเราไม่ชอบแต่จะบอกด้วยวิธีการยังไงครับทุกคนให้มันแบบซอฟที่สุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครับทุกคนก็มีวิธีทางออกเยอะแยะมากมายครับกับการอยู่ร่วมกันเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองครับแม่พีทก็ฝากเอาไว้แบบนี้ซึ่งทางด้านแม่พีทแม่พญาลำเพลินเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้โพสต์อะไรแบบนี้พร่ำเพรื่อนะครับนานๆทีครับทุกคนถ้าเขาเจอสถานการณ์อะไรที่ไม่ดีกับวงเนี่ยแม่พีทจะออกมาเสมอจะออกมาพูดเสมอนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ได้อ่านข้อความนี้แล้วก็อาจจะไปฉุดคิดได้นะทุกคนกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือว่าทำงานร่วมกันยิ่งตอนนี้ครับทุกคนทางด้านวงการหมอลำเนี่ยมีงานเยอะมากมีงานทุกวันจริงๆครับทุกคนโชคดีแล้วที่มีงานต้องบอกแบบนี้ครับคือทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมครับคนที่มีงานทำเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดแล้วยิ่งวงการหมอลำเองในทุกวันนี้เราได้เห็นหลายๆวงนะครับมีงานทุกวันนะครับอย่างเช่นวงสาวน้อยเองวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เองเนี่ยก็มีงานทุกวันจริงๆนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความโชคดีของวงการหมอลำที่ในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเจ้าภาพยังจ้างนะทุกคนในทุกๆวงเลยก็ได้เห็นข่าวกันแล้วว่าแต่ละวงก็คือมีงานแน่นกันจริงๆในช่วงเดือนนี้นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานครับทุกคนสุขภาพสำคัญที่สุดนะฮะแล้วก็ การเดินทางต่างๆครับทุกคนความปลอดภัยต่างๆก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะทุกคนทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ ดูแลของตัวเองในทุกๆด้านเนาะอย่างที่บอกว่าวงการหมอลำอ่ะ กินไม่ตรงเวลานอนไม่ตรงเวลานะทุกคนแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็เดินทางทุกวันจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนั่นเองแล้วก็ทำงานยังไงให้มีความสุขกับเพื่อนร่วมงานนะครับแม่พีทก็ฝากไว้ให้คิดนะครับบอกว่ากินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆกัดกันเพื่ออะไรนะครับจะทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงภาพลักษณ์ขององค์กรของวงด้วยอยากเด่นอยากดังนะครับทุกคนก็ ต้องไปเปิดวงเองแม่พีทบอกว่าอย่างนี้นะจริงๆคนที่แบบว่าเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขที่แบบว่าพยายามดันตัวเองนะครับทางโซเชียลโพสต์บ่อยๆเล่นโซเชียลบ่อยๆครับทุกคนไม่ใช่ว่ารอให้องค์กรดันใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องแบบว่ารู้จักสร้างตัวตนเองด้วยใช่ไหมครับนะถ้าจะรอให้วงปั้นรอให้วงดันอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะแบบไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยในการทำงานครับทุกคนทุกๆองค์กรเลยไม่ใช่แค่วงการหมอลำเองครับทุกคนในทุกๆองค์กรเลยก็ต้อง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนเนาะทางด้านองค์กรเนี่ยถึงจะเล็งเห็นแล้วก็มีการปั้นขึ้นมานั่นเองนะครับแม่พีทก็ยังทิ้งท้ายด้วยนะครับบอกว่าแนะนำให้ไปตั้งวงเองนะคะทำงานเนี่ยก็เน้นความสามัคคีช่วยเหลือกันถึงจะไปกันรอดฝากไว้ให้คิดนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือโอ้โหคนเข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับกับข้อความของแม่พีทแม่พญาลำเพลินนั่นเองครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่พีทนะแล้วก็ เราไม่ค่อยสบายใจเวลาเห็นแม่พีชโพสต์แบบนี้ปกติก็จะโพสต์แบบความสุข happy นะครับปกติเราไม่ค่อยโพสต์อะไรทำนองนี้ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆก็แปลว่าก็อาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างมาหรือว่าถึงที่สุดแล้วนะครับแม่พีชแม่พญาลำเพลินเนี่ยถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความทำนองนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ท่ามกลางแฟนคลับ FC ครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะให้กำลังใจแม่พีชนะแล้วก็ให้กำลังใจองค์กรกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าแม่พีชก็ทำงานนะครับดูแลเป็นหูเป็นตาครับทุกคนช่วยเหลือทางทีมผู้บริหารนั่นเองครับถ้าเปรียบเทียบก็คือแม่พีชก็เป็นในส่วนของทีมบริหารเนาะทุกคนที่แบบว่าดูแลลูกๆดูแลน้องๆต่างๆภายในวงภายในองค์กรแบบนี้นะทุกคนแม่พีชเนี่ยโพสต์แบบนี้ก็ถือว่าก็น่าจะไปเจอปัญหาหรือว่ามีคน นะฮะบนโซเชียลแหละได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะเพราะว่าถ้าทะเลาะกันแล้วออกมาโพสต์เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะก็อาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างนั่นเองครับก็เป็นกำลังใจครับให้กับแม่พีชแม่พญาลำเพลินด้วยกันแล้วกันครับ